ขี่
ไปฉี่
ไปขี่
ไป
ไปดิไปเข้าน้ำอยู่
เขา ไอเจาะเอา
ขี่ได้แล้ว
น้ำมันไข่คอพอดีแล้วก็ดูดเอาเลือดไปปั่นแล้วก็ฉีดเข้าไปแทน ตอนเที่ยงเมื่อกี้ คิดว่ามันจะไม่เจ็บมากไง เขาฉีดช้าๆเขาคิดว่ามันจะอยู่ ใช่ครับคือมันบวมมันแต่มันเรื้อรังมาตั้งแต่อายุ16 ปีแล้ว
รถไถเหยียบ
บอกครับ
อายุ16 ปี รถไถเหยียบมา4 คันอ่ะ แต่ไม่เป็นไร
คุยกับคนบ้าดีกว่า มาน้องมาทีก็ที โอ๊ยนึกว่าสิจับหันกูบอก
พี่จะบ้าครับคนนั้น
คนเท่
ตอนนี้โดนแน่นอน เจ็บเข่าใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วอย่างอื่นเจ็บไหมคะ
อย่างอื่นพร้อมปะทะอะไรครับพี่แจ๊คครับผม เพิ่งรู้นะว่ามันเลื้อรังแบบแล้วมันพอพังผืดเกาะแล้วมันก็รักษายากครับ
หายไปไวด้วยจ้า
ขอบคุณครับ ซอยพี่น้องฟังซอย ได้ตาตาอ้อมไปตรงนี้อ้อมไปก่อนได้ครับได้ ตาไปได้ผมเดี๋ยวไปหมุนเลย ได้ สบายสบายโอเค เด้อกดจีเด้อหมุนก่อน
ต้าอยู่ไหนวะต้า
ไปพี่
ไอ้ต้าเราคุมเชิงมีปัญหาอะไรบอกเรา
เยี่ยม เอาหมุนอีก พี่เตาครับ
ใช่ครับแต่พี่อยู่
เอายัง ครับ
ให้ตัว
ปะฉะดะครับก็เป็นชื่อย่อที่มาจากการปะทะพบเจอซึ่งหน้าหรือว่าการต่อสู้ซึ่งหน้านี่เองครับก็จะมาจากผู้กำกับที่ชื่อว่าพี่อรุณครับตั้งชื่อครับส่วน story ของเรื่องก็จะมีการปะทะคู่ต่อสู้ด้วยอารมณ์แล้วก็ความสามารถในการบู๊แล้วก็บวกกับเป็น comedy action ด้วย
เป็นในฐานะผู้จัดเป็นยังไงบ้างในการทำงาน
จริงๆผมตื่นเต้นทุกเรื่องครับไม่ใช่แค่เรื่องของปะฉะดะเพราะว่าในทุกเรื่องเนี่ยต้องยอมรับว่าการบ้านของผู้จัดมันจะยากกว่าการแสดงที่หนึ่งการที่ผมแสดงถ้าผมไม่เป็นหรือไม่เก่งผมต้องถามผู้กำกับได้แล้วก็สามารถถามผู้ที่อยู่ในกองได้แต่ในฐานะของผู้จัดในวันที่เราไปดูทุกคนเราต้องแยกสองส่วนคือส่วนที่แสดงและก็ส่วนที่บริหารจัดการผู้คนจัดการทีมงานจัดการงบประมาณต่างๆต้องแยกสิ่งแรกของตัวเองแล้วก็ต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าการทำหนังในงบแบบนี้เราทำแล้วมันถ้ามันไม่สุดอะเราจะปล่อยมันผ่านเลยตามเลยหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องแรกในชีวิตที่ผมแบบก่อนหนังจะฉายด้วยซ้ำผมนอนคือแบบอยากได้อะไรผมรีบไปถามเลย คือแบบคือตั้งใจมากกับหนังเรื่องนี้ครับแล้วก็ถามว่าคาดหวังมากมายขนาดไหนยังไม่ได้ให้คะแนนความคาดหวังแต่ให้คะแนนความตั้งใจของตัวเอง
เกินงบไปเยอะไหมคะ
ก็ไม่เยอะครับมัน
แต่เกิน
ไม่แต่ก็เกินก็เกิน
แต่ว่าเห็นเหมือนมีโพสต์ใน Facebook ว่าแบบเออไม่ได้ดูถูกคนดูนะเพราะหนังเขา
อ๋อจริงๆไม่มีใครดูถูกอะไรครับแต่เพียงแต่ว่าเราอยากจะนำเสนอก่อนที่หนังจะฉายให้ฟังก่อนจะได้เป็นการอธิบายตอนที่เขาด่ากลับมาเราก็สบายใจของเราด้วยว่าจริงๆคือเราทำใจสบายๆก่อนหนังเข้าโรงวันจริง แล้วก็เลย โพสต์ไปก่อนเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามีกลุ่มที่จะด่ามีกลุ่มที่รักแล้วก็มีกลุ่มที่ support แล้วก็มีกลุ่มที่อยากชมจริงๆแต่ผมอธิบายผมไม่ได้ว่ากลัวโดนด่าแต่อธิบายให้ฟังก่อนว่านำเสนอแบบนี้เพราะอะไรอย่างหนึ่งถ้าเราบอกว่าเราเป็นผู้จัดที่อยากทำหนังเพราะตัวเองมันจะเป็นการเห็นแก่ตัวเกินไปมันจะไม่ใช่การพัฒนาเรื่องของหนังฉะนั้นก็เลยอยากบอกว่า
ต้องไหล โคตรดังอ่ะ
ผมอยากทำเพราะอะไรเหตุผลรูปแบบไหนแล้วก็บอกความเข้าใจก่อนที่มัน
ให้เลยไหมให้เลยไหม
ไม่แต่ที่มันตั้งไม่บันทึกอะไรหรอกมันตั้งเฉย
เลือกเองด้วยกับพุ่มกับ
ๆเอาครับ
พี่ก้องตอนนั้นเขาไม่ได้พิการ ตอนนั้นเขาไม่ได้พิการเขาเพิ่ง
เพิ่งไปผ่าเข่าเมื่อเที่ยงครับ
ไปผ่าเข่ามาคือพี่ก้องเป็นคนที่ผมเคยพูดกับสื่อหลายสื่อมากก่อนที่จะมาถึงวันจริงที่เป็นกาล่าเขาบอกว่าหนังผมแล้วผมชอบตัวคุณฉิว พี่ก้องคืออู ผมไม่สามารถขาดไปได้
ฮะ โอ้อุโมงตะอุโมงตะ
ครับ
เบ้ามาลำซ้ำซอยพอได้จับใจความอย่างได้ดอก
ไอ้ที่กูพูดความจริงมันดีแต่มึงไม่เคยเข้าใจกูเฉยๆแล้วมันก็บอกว่ากูพูดไม่รู้เรื่องเขาก็ถามคนอื่นเขาถามคนอื่น
ก้มกราบพี่เต๋า
พี่เต๋าสมชายเหรอครับคือตอนนั้นแกกำลังหางบไปวิ่งที่ต่างประเทศ แล้วแกบอกเฮ้ยช่วงนี้พี่อยากเล่นหนังเพราะพี่อยากหางบไปวิ่ง
พี่ขอ2,000ได้ไหม พี่จะไปเติมแก๊ส
พูดเล่น คือต้องยอมรับว่าถ้ามองเห็นสายตาผู้คนที่แบบเห็นเหยื่อและกลัวแล้วก็บุคคลที่มีความสามารถในการแสดงที่มากประสบการณ์เป็นใครไม่ได้ในบทผมก็เลยพี่เต๋า
ขอบคุณครับ
พี่รุนกับพี่เต๋าบอกว่าพี่เขาจะเล่นหนังให้เราไหมคือผมมาสนิทกับพี่เต๋านะแต่ผมก็แยกแยะระหว่างพี่น้องกับการแสดงหรือว่างานของเราเราก็เลยให้คุณป้าไปถามก่อนแล้วผมก็ทักหาพี่เต๋าเพราะเราไปเตะบอลด้วยกันอยู่แล้ว
ครับ
แล้วแกเดินมาหาผมเองว่าเบิ้ลหนังเบิ้ลเหรอจัดไปเจอกันน้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จีบไม่ยาก
จีบไม่ยากพี่เขาใจง่ายมาก
แล้วบนเวทีเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อะไรนะ
บนเวทีเกิดอะไรขึ้น
อ๋อเขาเป็นสายนั้นอยู่แล้วครับสายนักเลงแต่เขาไม่ทำอะไร แค่พูดเฉยๆแต่เขาลืมไปแล้วว่าเขาคือแบบยังมีบางอย่างที่แบบผมคิดว่าฮอร์โมนยังเป็นวัยรุ่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
พี่ไม่ได้ลืมนะ พี่เป็นคนจำนะ
นุกไป
นุกปาย
ผมเหรอ
ลูกปลา
อย่างน้องนุกน้องปายจริงๆอยากจะบอกว่า ผมอยากจะพูดในเชิงที่ไม่ได้โลกสวยอีกรอบหนึ่งนะขออนุญาตเพราะว่ามันก็มีกลุ่มที่บอกว่านุกปายเป็นนักแสดงเหรอเอามาทำไมมันมีคนถามผมว่าผมก็เคยโดนแบบนี้ ผมบอกว่านุกมีคนที่รักเยอะมากมีคนที่รักเยอะมากและมีคนที่อยากเห็นนุกผ่านการแสดงที่เติบโตขึ้นเยอะมากตอนที่เรื่องนุกผมไม่ได้คิดเรื่องอะไรเลยผมไม่ได้มองเรื่องฐานแฟนคลับด้วยว่าเฮ้ยอยากให้นุกปายมาเพราะรอบกาล่าจะได้มีคนเยอะๆไม่ได้คิดตรงนั้น ผมก็เห็นนุกแสดงแล้วก็จะเป็นช่วงสตรีมมิ่งหรือว่าช่วงที่เขาไปแสดงหนังในกลุ่มบ้านของเขาผมว่าเด็กทุกคนแม้กระทั่งตัวผมเองหรือแม้กระทั่งพี่เต๋าสมชายทุกคนผ่านการครั้งแรกมาตลอดจากการร้องเพลงจนมาแฝงตัวเป็นนักแสดงเพราะฉะนั้นผมบอกว่านุกกับปายเป็นหนึ่งเขาเป็นผมได้มาด้วยในการเริ่มต้นหนังแอคชั่น comedy แบบนี้เรื่องด้วยตัวเอง
โอ้ไอ้นี่ตอนนั้น นี่ตอนนั้นหนังสัปเหร่อยังไม่ออกไปถ่ายละครด้วยกัน นั่งคุยกันแบบนี้ไม่ถึง20 นาทีไปเล่นหนังคุณหน่อยดิแล้วคิดชื่อยังไม่ได้ด้วยตอนนั้น ท้ายกลายเป็นตัวหลักตัว คิวไม่ได้เราก็หาตัวมาถ่ายกันเอา
ได้เลยน้องเลย
ดีใจครับผมรู้ว่าถ้าวันนั้นสัปเหร่อปล่อยไปก่อนผมจะดิวมันไม่เล่นหรอก มันรู้ใจมึงอยู่แล้ว รู้ใจมึงอยู่แล้ว
ต้องมาร่วมงานกับน้องเป็นยังไงบ้าง
เหนื่อยมากเลยครับ เพราะว่า แต่จริงๆมันเหมือนตลกโปกฮานะครับเราผมมองข้ามช็อตว่า พี่ๆน้องๆในวงการเราต่างหน้าที่อย่างเรายังร้องเพลงได้อะแต่ว่าอาชีพของคนทำหนังเนี่ยยิ่งช่วงโควิดก็คือไม่ได้ทำเลยพอไม่ได้ทำเลยทีเนี้ยมันจะไปทำอาชีพอย่างอื่นก็ไม่ได้คนเรามันถนัดเฉพาะอันนะครับบางคนบอกว่าทำไมไม่ไปทำค้าขายทำไมไม่ทำนั่นมนุษย์ไม่ได้เก่งทุกอย่างนะ ทีนี้พอเขามีโอกาสก็เลยอยากมาร่วมจริงๆคืออยากมาร่วมทำงานเพื่อให้ทุกคนได้มีงานทำกันแต่พอมาทำจริงๆแล้วก็สนุกเหมือนเดิมแหละครับ หน้าสื่ออาจจะดูกวนๆกันหน่อยแต่หลังบ้าน ก็เห็นอกเห็นใจกัน ทุกอาชีพ
ครับ เป็นไงบ้างเรื่องนี้ก็เป็น action comedy ครับก็จะเหนื่อยเรื่องของความเป็น action ครับ แต่ ก็ทำเต็มที่ ให้
ตื่นเต้นอะไรเนี่ย
ไม่ได้
ปากสั่น
ก็ขอบคุณก้องห้วยไร่ขอบคุณพี่เต๋า
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณพี่เต๋ามากเพราะพี่เต๋าก็คือก็ไม่ใช่ว่าโทรชวนแล้วจะรับเลยนะพี่เต๋าเป็นคนละเอียดมากพี่เต๋าขออ่านเรื่องก่อนอ่านเรื่องเสร็จพี่เต๋าถึงจะให้
แต่ตอนนี้ก็ยังอ่านไม่รู้เรื่องอยู่เลย พยายามอ่านมา 4-5 รอบแล้ว เนาะโอเค
ขอบคุณพี่เต๋าส่วนก้องห้วยไร่ก็ไม่ต้องพูดถึงการมองตารู้ใจทำหนังมาทุกเรื่องก็จะมีเขา
ต้องมี มันเหมือนให้สัญญาใจกันตั้งแต่ละครช่อง 3นะครับนานมากเรื่องนางฟ้าอสูร ซึ่งตอนนั้นพี่อรุณให้โอกาสเราก็คิดว่าวันหนึ่ง ที่เขาต้องทำหนังอ่ะ เราพอจะมี ความสามารถในด้านนี้บ้างก็มาช่วยเหลือกันนะครับเปลี่ยนกัน support กัน
ส่วนนุ๊กก็ยินดีที่น้องได้น้องมาร่วมงานในครั้งนี้ครั้งแรกครับเพราะว่าน้องก็เคยดูผลงานของเราพอได้พูดคุยกันมันก็จะง่ายขึ้นเพราะน้องก็มีความตั้งใจแล้วก็อยากเล่นอยู่แล้วแล้วก็ ทำการบ้านกับงานได้ดี ส่วนปลายๆจริงๆผมต้องการมาเซอร์ไพรส์ทุกคนให้ทุกคนรู้วันที่วันหนังฉายครับแต่มันปิดไม่อยู่
พี่ลงคนแรกเลยจะปิดยังไงอ่ะ
ไม่ได้ก็จอด
เมาเบียร์แล้วก็ลงคนแรก
แล้วพี่เมาพี่ก็ลงไม่บอกใครแล้วมันหลุดไปได้ไงวะ
ดูรู้เลย
มันก็มาจากพี่แหละ
เมายาพารา
ก็ไอ้ไปก็เอามาให้เขาแสดงความสามารถในส่วนที่เรา ตั้งไว้ว่าเขาต้องทำได้แล้วเขาก็ทำได้ครับเขามีความพยายามมากวันนั้นตั้งใจมากก็ขอบคุณปายครับ
ทำอะไรคะที่เขาบอกว่าเราทำได้
ก็คือฉากแรกที่ได้บทมาก็คือเป็นฉากบู๊เลย แล้วก็ไปเรียน acting อยู่ข้างหน้ากล้องเลยก็เป็นฉากที่ท้าทายมาก
ยากไหมคะ
ยากเลยนะ
ติดใจงานแสดงไหมคะปายติดใจงานแสดงไหม
ติดใจครับแต่ชอบการแสดงชอบฉาก acting มาก
อ่ะ นุ๊กบ้างดีกว่าเราก็ถือว่ามี ดีกรีแบบว่านักแสดงนำชายยอดเยี่ยมติดมือมาอยู่แล้วนะ
ยังไม่กล้าใช้คำว่าดีกรีเลยครับก็ เคยผ่านประสบการณ์ขั้นแรกมา ก็ดีใจครับดีใจมากๆที่ให้โอกาส ให้โอกาสและกำลังใจในการถ่าย
น้องไม่เอาโทรศัพท์มาถ่ายกล้อง
ตลอดเรื่องแต่ละเรื่องแล้วก็ได้ร่วมเล่นกับต้าด้วยเล่นด้วยทุกๆคน
ไม่เอาโทรศัพท์มาถ่าย
ผมก็ ยินดีและดีใจ
อ่ะเราก็ เออ จริงๆเขาจะไม่ได้ให้บทนำนะแต่ว่าพอเราได้800 ล้านเขาเปลี่ยนเลยให้เราเป็น
เขาจริงใจ
เดินเรื่องเลย
จริงใจมาก
ตอนแรกจะให้มาเป็นเกสเหมือนปลายๆแหละ
อ่า
ครับเขาเป็น ครับพี่เบิ้ลเป็นคนดีมากครับ
พี่เบิ้ล
พี่เบิ้ลมากความสามารถครับ แล้วก็แววตาของเขาจริงใจ ให้โอกาสตลอดครับ
เอาละค่าตัวเหรอ
วงการบันเทิงอะเนาะ
ค่าตัว
ค่าตัวให้เท่าไหร่ค่าตัวให้เท่าไหร่
ก็ได้400,000 กว่าครับ
ฮะ ว่าไงนะ
นั่นแหละครับ
มึงว่าไงนะ
ผมก็ตกใจครับ
คุณได้เท่าไหร่นะ
ที่มันบอกว่า400,000เต็มหูผมก็ตกใจ
เอาข่าวก่อนพี่
เอาข่าวก่อน ครับก็แตกต่างครับ เพราะว่าสัปเหร่อจะเป็นหนังชีวิตมากกว่าครับแล้วเรื่องนี้จะเป็นแอคชั่น
แต่หนังนี่เป็นหนังชีอะไร
หนังชีเปลือย
ต้องมาเวนี้ใช่ไหมไอ้เต้าไอ้เต้า
ใจเย็นกูเจ็บอยู่เอาจังหยอกจังหยอกดอก
ครับผมสนุกมากครับ อยากฝากให้ทุกๆคนมาให้กำลังใจพี่ๆน้องๆเราเยอะๆครับวงการภาพยนตร์ไทยเราก็อย่างที่พี่ก้องพูดไปว่า คือหลังจากที่เราเจอวิกฤตกันมาแล้วมันซบเซากันมาโดยตลอด
นักข่าวคนนี้ชอบดาราคนนี้
คืออย่างที่วงการภาพยนตร์ไทยมันซบเซาไปนานแล้วครับ ก็เลยอยากให้ทุกๆท่านนั้นไม่ผมจะว่าไงอย่าไปคาดหวังดีกว่าครับถ้ามาดูอยากให้แบบมาให้กำลังใจกันมากกว่าครับอย่าไปคาดหวังครับ
อ้าว
จบเลย
บักฮาเอ้ยเนาะกูก็เจ้ากำลังสวนคนมาฮอดเขายัง
คาดหวังเลย
หวังกี่ร้อยล้านดีนะครับ ทุกการลงทุน เราก็ต้องการผลมาได้ที่เหมาะสมกับมันอยู่แล้วครับแต่ถามว่าถ้าการลงทุนครั้งนี้เราทำเพื่อประเทศอะไรที่อะไรของประเทศ แต่ถ้าการลงทุนครั้งนี้มันได้ความสุขของผู้ชมและก็ทีมงานด้วยขออนุญาตต่อเนื่องจากคุณก้องด้วยครับเพราะว่าเพิ่งทำหนังมา3เรื่อง3เรื่องที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่เราถนัดมาตลอดก็เป็นหนังอีสานซึ่งก็จะมีงบประมาณส่วนหนึ่งแต่มันก็จะถ่ายง่ายเพราะว่ามันใช้พื้นที่ของการของเรา แต่เรื่องนี้เราก็มีโอกาสได้ลงทุนเยอะมากขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงทั้งบทบาทการแสดงแล้วก็ character ต่างๆรวมถึงความเหนื่อยล้าของทีมงานที่หาคิวนักแสดงกว่าจะตรงกันกว่าจะจริงๆอันนี้ยากมากมันก็เลยเป็นการเลื่อนถ่ายซ้ำถ่ายซ้ำถ่ายซ้ำเหมือนวันหนึ่งอาจจะได้ซีนที่ไม่ได้เยอะแต่สะสมได้หลายวันจนรวมเป็นหนังหนึ่งเรื่องคาดหวังไหมในให้ได้หลักร้อยล้านยังไม่ได้คาดหวัง แต่ว่าอยากให้ตั้งใจแล้วก็อยากให้คนดูให้คำตอบถ้าวันนั้นคนมาดูแล้วไม่ได้ชื่นชอบแล้วบอกต่อรู้สึกว่าหนังมันไม่สามารถไปถึงกลุ่มนั้นได้เราก็ต้องยอมรับและกลับไปพัฒนาตัวเองแต่ถ้ามันไปถึงจุดนั้นได้แล้วก็มีความยินดีที่จะนำเงินตรงนี้มาสร้างต่อแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนทำบุญมากขึ้น อันนี้อาจจะเป็นความลับครับ เป็นความลับดีกว่า
ไม่เยอะมาก
เพราะมันมีกลุ่ม
ผมหลับตัวใจกูดำหน่อย จะไปหูตำแหน่งทนมั่ง
คนที่ทำเยอะกว่าเราและน้อยกว่าเราก็มี
เสื่องไว้ในถุงเจ้าของอ่ะ
คาดหวังไหมคาดหวังไหม
คนตั้งงบประมาณเดี๋ยวค่อยไปดูเบื้องหลังแล้วค่อยบอกอีกทีนะครับ
คาดหวังว่าสิ
ผมฝากปะฉะดาด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณพี่ๆนักแสดงทุกคนแล้วก็ขอบคุณนะคุณครับเอิร์ธเองก็มีโอกาสได้แถลงทุกครั้งก็ยังพูดคำเดิมว่ามีความตั้งใจแล้วก็ไม่ได้เก่งอะไรเลยแต่ว่าเป็นคนที่ยอมรับจริงว่าผมจะเหมือนวุ้นในวงการบันเทิงหนังมากผมยอมรับฟังแล้วก็ยอมรับคำติชมต่างๆแม้กระทั่งโซเชียลมีเดียต่างๆหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในวงการหนังมากกว่าเราเนี่ยก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแล้วก็ฝากหนังปะฉะดะที่จะเข้าโรงวันที่ 25 เมษายนนี้ด้วยครับฝากด้วยนะครับครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ insert หน่อยนะคะ insert แป๊บนึงนะน้อง
มอดีป่ะ
ก็บ่รู้เรื่องเบ้าหลายซื้อๆบ่ได้ประโยชน์นะ
คนที่ไม่เคยให้กำลังใจกูเลย
มึงเบ้าดีแห้งน้องสรุปทุกคน